ได้เว้ยสัตว์
ได้ปะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอายัง
เอาดิเอาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
นะ ตอนนี้ผม
เป็นไงวะ Wip ปาร์ตี้
ตอนนี้ผมอยู่ Wip ปาร์ตี้ครับ
แหล่งปาร์ตี้นี่ไม่เชื่อดูเลยไอ้สัตว์
ผมอยู่
ทางออกงี้
ทางออนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ Wip ตอนแรกผมอยู่ Wip
เออ
ผมมาดีแม็กรถกระบะดีแม็กกับคนชื่อโจ้คนหนึ่ง
มากี่คนมากี่คน
มาสามคน
สามคนเลย
มีผม
อืม
คนนี้แล้วก็ชาวลิต
อืม เออแล้วเป็นไง
แล้วก็นูรินโจ้
โอ้ดีมันก็เล็ม ไม่ชอบกินของเค็มเลยไอ้สัตว์
คือ
เป็นไงวะ
ไอชาวลิตเนี่ย
อืม
ฝากกุญแจไว้ รถโจ้
กุญแจบ้านด้วย
กุญแจบ้านหมดเลยกุญแจแบบกุญแจเข้าบ้านอ่ะ
เย้ จะเข้าบ้านเลย
ถ้าไม่มีกุญแจนี้ก็ไม่เข้าบ้านไม่ได้
นั่นไง ดูก่อนดีกว่านะว่าพักเบรกพักเบรกเดี๋ยวไปดูก่อน
เอาเบรก
ไอ้สัตว์เอ้ย ไหนวะ ไปแล้วเหรอ
เอามาคุยต่อ
เป็นไงวะ
เขาฝากกุญแจบ้านไว้ฝากกุญแจบ้านไว้
อืม
แล้วตอนแรกเขาไว้คอนโซลหน้ามันปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ผมไม่เห็น
เขาเห็นเขาบอกว่า
ผมไม่เห็นไง ไอ้เหี้ยมีดไปว่ะ
เอ้ยเชี่ยกูเมาอ่ะกูเมาเดี๋ยวกูไม่เห็นเอาเปิดปุ๊บเก็บไว้คอนโซลหน้าอีกทีนึงคอนโซลหน้าที่แบบหยอดช่องปุ๊บ
ผมไม่เห็น โล่งๆเลย
จะได้เห็นคล่องๆหน่อย
อ๋อเออ
คล่องๆคล่องๆปุ๊บ
เออ
ตอนนี้ รถไม่อยู่ <laughs> ตอนนี้
แล้วกุญแจบ้านผมมากุญแจบ้านผม
ไม่อยู่ <laughs> เพราะกุญแจบ้านไปกับรถ
ไปกับรถ
ตอนนี้ผมโล่งๆอ่ะโล่งๆ
ตอนแรกมากี่คนตอนแรกมากี่คนนะ
ตอนแรกมาสามคน
สามคนเลย
แล้วกุญแจบ้านคนชื่อเชาเนี่ย
เออเป็นไง
อยู่บนรถกระบะดีแม็ก
อยู่รถนั่นน่ะ โอ
ต้อนนี้เลยนะตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยกี่โมงนะเอาให้ชัดเลยกี่โมง
ตอนนี้ประมาณ 4:15 ไอ้ 4:40 4:40 Wip เลย
หลังเลิกงาน Wip เลยนี่เดินออกมาอีกแล้วเดินออกมาอีกแล้วไอสัตว์ไหนวะ
เอามาไง
มองไม่เห็นแล้วไง
ตอนนี้ 4:40
นั่นไง
คือรถไม่อยู่
รถไม่อยู่
กุญแจบ้านเชา ไม่อยู่
ไม่อยู่ด้วย
แล้วตอนนี้ผมเหลือ2 คน
นั่น ประเด็นเราคือยังไง
คือสวัสดีครับเข้าสู่รายการแหลงปาร์ตี้
เอ็มตี้กลับมาอีกครั้งครับ
มาอีกครั้งครับจากการ
ห่างหายกันไปนาน
ห่างหายไปหลายสัปดาห์นะครับ
ที่เรากลับมาทำปาร์ตี้แหลงอย่างจริงจังแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมลิฟกำพลกำมีฮาครับ
ผมชาวลิตครับ
คือ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหลง
แหลง
ทีวี
ทีวี
วันนี้เรากลับมาแหลงปาร์ตี้อีกครั้งหนึ่ง
แหลงปาร์ตี้ครั้งหนึ่งคือคุณอย่าไม่คาดคิดนะครับ
ไม่คาดคิดครับ ไม่คาดคิดนี่ดูกันอีกทีนึง
ผม คือแบบ
ดูกันให้ชัดๆกันไปเลยไหนวะเหี้ย
คือบรรยากาศแบบว่าบรรยากาศน่าเป็นใจมาก
อืม
คุณ นะ คือตอนนี้ผมแบบมาสองคน
ประตู อืม
แต่ตอนแรกผมมาสามคนตอนแรกผมมาสามคน
มาสามดิ
มาคนชื่อโจ้
นั่นไง
คือตอนเนี้ย เวลาเลิก
เขาก็ทยอยกลับกันสตาร์ทรถอะไรกันไป
เวลาตอนนี้ผมเวลาแบบเลิกกินเหล้าอ่ะแบบว่าหมดแล้วหมด
หมดแล้ว
ประเด็นแล้วหมดประเด็นแล้วเออกูกลับแล้วไง
น่าจะกลับแล้วแหละน่าจะกลับกันได้แล้ว
แต่คือตอนนี้ผมอยู่กันสองคน
ทยอยออกกันรถก็ทยอยออกกันไป
อยู่สองคนแล้วคือผมไม่รู้ไปทางไหนดี เฮ้ยเราขึ้นไปเดี๋ยว เอาไหมเรา
ขึ้นไปแล้วก็
เต้น
กลับยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
คุณยังถามเลยกลับยังไง กลับไหมครับ
โอ้ใจอ่ะไอ้สัตว์ ไปโทรหาฝรั่งเลยเหรอไอ้สัตว์
กลับบ้านกูแล้วแหละเรา
ไอ้เหี้ย สัตว์